โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MinORu นะครับพบกับผมเหมือนเดิมบอย MinORu แล้วก็วันนี้นะครับอยู่กับ Q and A นะครับผมก็เป็น Q and A ที่ผมโพสต์ไว้ในแฟนเพจก็ประมาณเกือบเกือบอาทิตย์ละหรือไม่ก็อาทิตย์หนึ่งเนี่ยแหละที่มาทำคลิปลงช้าเพราะว่าผมติดธุระนู่นนี่นั่นนะครับคำถามที่ผมคัดมามันจะมีแบบเยอะมาก ส่วนใครที่ผมไม่ได้อ่านชื่อหรือขึ้นว่าใครถามอะไรบางทีมันอาจจะเป็นคำถามที่ซ้ำกันโอเคคำถามแรกนะครับคำถามจากน้องปรเมศพร้อมมุงไมอะไรทำให้พี่มาเป็นสตรีมเมอร์นะครับก็คือเริ่มจากการที่พี่แข่งแข่งพวก เอส เอฟ เอส เอฟ หนึ่ง เอส เอฟ สอง อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีน้องๆกลุ่มหนึ่งที่แบบเฮ้ยพี่ผมอยากเห็นพี่เล่นเกมให้ผมดูอะครับเล่นถ่ายทอดสดอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมคำถามที่สองครับจากน้องขชนเกียรติคมอะไรอะคมดีขะเหรอถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผมมีความคิดว่าจะย้ายทีมหรือสร้างทีมใหม่ภายใต้สังกัดของตัวเองไหมครับถ้ารวยจะทำครับแต่ถ้าไม่รวยก็ไม่ทำครับรวยในที่นี้หมายถึงเงินเหลือครับเพราะว่าถ้าเกิดมาทำสถานการณ์ตอนนี้หรือวงการเกมตอนนี้คือมันยังไม่ได้เอื้ออำนวยขนาดในการที่จะสร้างทีมแล้วก็ได้กำไรคำถามต่อมานะครับน้องปอนนวพลนะครับอะไรที่ทำให้พี่ drop จากผู้เล่นมาเป็นโค้ชครับและมีโอกาสจะกลับไปแข่งแบบจริงจังอีกไหมครับคำตอบง่ายๆคือพี่แข่งอยู่ในวงการการแข่งขันมาเป็นระยะเวลา สิบสี่ ปีนะณตอนนั้น สิบสาม สิบสี่ ปี มันถือว่าอิ่มตัวแล้วครับก็เลยอยากจะพักครับแค่นั้นเองครับมีโอกาสจะกลับไปแข่งจริงจังอีกไหมคำว่าจริงจังเลยคงไม่มีครับแต่ถ้าเกิดไปแจมเป็นบางทัวร์นาเมนต์ที่จริงจังแบบนิดๆหน่อยๆอ่ะโอเคอาจจะมีมีความเป็นไปได้คำถามนี้จากน้องมาลุกินแองคูละนววิน เป้าหมายของทีมมิด พับจี สองพันยี่สิบเอ็ด และถ้าน้าไม่ได้เป็นน้าบอยที่คนรู้จักในนามของนักกีฬาอีสปอร์ตน้าอยากทำอะไรครับโอ้ตอบยากครับคำถามนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมอยากทำอะไรแต่ที่แน่ๆคือคืออยากรวยครับอยากรวยนะฮะเป้าหมายของทีมนะครับอยากแข่งขันทุกรายการที่มันมีเกิดขึ้นนะครับที่มิตรสามารถเข้าร่วมได้นะครับอันนี้คือเป้าหมายของผมนะครับคำถามต่อมาจากน้องนันทลุจินนท์รางวัลที่ภูมิใจที่สุดตั้งแต่แข่งมาขอบคุณที่เอามาตอบด้วยนะครับรางวัลที่ภูมิใจที่สุดเป็น พับจี เนี่ยแหละครับก็คือที่เราแข่งสามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันนั่นคือการได้แชมป์ประเทศไทยแล้วก็แชมป์ ซี แล้วก็ไปแข่งระดับโลกแบบที่มันเป็น global จริงๆนั่นแหละครับคือรายการที่ภูมิใจที่สุดจากน้องโกโชคนอนวันละกี่ชั่วโมงครับโอ้โหอันนี้ตอบยากครับเฉลี่ยนะครับเอาเป็นเฉลี่ยแล้วกัน สี่ถึงแปด ครับมันไม่แน่นอนครับผมคำถามต่อไปจากธนบูลเพนเผานะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับน้ามีวิธีฝึกฝนในการเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตยังไงบ้างเหรอครับและสิ่งที่ต้องมีในการเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตที่ดีต้องมีอะไรบ้างครับคำตอบนี้ค่อนข้างที่จะอาจจะไม่ชัดเจนมากนะครับแต่ในยุคที่พี่เป็นนะครับพี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ขยันซ้อมตรงต่อเวลาและมีวินัยนะครับแต่ถ้าเอายุคปัจจุบันก็คือต้องรู้หน้าที่นะครับขยันซ้อมนะครับไม่นอกลู่นอกทางอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตที่ดีแล้วนะครับแต่คำว่านักกีฬาอีสปอร์ตจริงๆคือคุณต้องเลี้ยงตัวเองได้ นะครับคำถามต่อมาครับจากสุรธรใช่วะหรือสรธรสังจันนะครับพี่คิดว่าพี่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การในหน้าที่การงานยังครับยังครับยังแต่ส่วนในหน้าที่ของ e-sport เรียบร้อยแล้วครับสำหรับพี่นะสำหรับที่คิดด้วยตัวเองนะครับคำถามต่อมาครับจากคุณธันวาชัยวงศ์นะครับพี่มาคบกับพี่พลอยได้ยังไงครับแล้วเจอกันที่ไหนเอ่อเจอกันครั้งแรกที่ห้างครับมันเป็น Twitch streamer ครับก็เจอกันครั้งแรกหลังจากนั้นก็รู้จักกันปกติสตรีมเมอร์อะไรเงี้ยก็คุยมาเรื่อยๆจนสุดท้ายก็ได้คบกันแค่นั้นไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะคำถามต่อมาครับจากธนพงษ์จันทรีนะครับน้าดำคิดว่าเป้าหมายของน้าในปีนี้สำเร็จยังครับแล้วปีหน้าน้ามีแผนหรือเป้าหมายอะไรใหม่ๆในปีหน้าใหม่ก็คือหมายถึงตอนปี สองพันยี่สิบ เป้าหมายในปี สองพันยี่สิบ ในเรื่องของการเป็นสตรีมเมอร์อย่างเดียวแล้วกันนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับใช้คำว่ามากเลยนะครับแต่ก็มีบางอย่างที่เราแบบเอ๊ะมันได้อีกนิดนึงก็คงดีนะแต่ว่าถ้าโดยรวมคือประสบความสำเร็จปีหน้ามีแผนหรือเป้าหมายอะไรใหม่ๆในปีหน้าใหม่คิดว่าน่าจะ ไอ อาร์ แอล มากขึ้น ไอ อาร์ แอล ก็คือ in real life นะครับก็คือผมจะถ่ายทอดสดชีวิตประจำวันให้คุณผู้ชมทุกคนได้ดูกันมากขึ้นนะครับอาชีพสตรีมเมอร์สำหรับน้าสามารถเลี้ยงครอบครัวและตัวเองได้ไหมครับน้าจะเป็นสตรีมเมอร์ไปอีกกี่ปีคำถามแรกก่อนนะครับสามารถเลี้ยงครอบครัวและตัวเองได้ครับใช้คำว่าสบายเลยแต่คุณต้องเป็นสตรีมเมอร์ระดับ top top หรือกลางๆก็ได้นะครับ top หรือกลางๆแต่ถ้าแบบไม่ตั้งกลางแบบลงมาต่ำกว่านั้นนะอาจจะยากหน่อยคิดว่าจะเป็นสตรีมเมอร์ไปกี่ปีก็ stream จนกว่าคนจะไม่ดูครับคำถามต่อมาครับจากสิทธิศักดิ์ชมชื่อนะครับทำไมถึงได้มาแข่งเกมครับอยากรู้เหตุผลและจุดเริ่มต้นจริงๆเป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้วเป็นคนชอบเล่นเกมแบบชอบอยู่แล้วครับวันหนึ่งเราเล่นอยู่ที่ร้านเกมใช่ไหมมันก็จะมีการแข่งขันถ้วยคาเฟ่อย่างเงี้ยครับที่ร้านเขาก็มาแบบชวนให้เราเลยเฮ้ยลงไหมในนามร้านอะไรเงี้ยก็เลยลงแข่งแล้วพอแข่งแล้วมันสนุกเว้ยประมาณนี้คำถามต่อมาครับจากอนิรุทธเสียงใสนะครับอ่านผิดขอไปถ้าไม่สนใจเรื่องรายได้อาชีพที่คุณบอยอยากเป็นคืออะไรก็นักกีฬาอีสปอร์ต ผมชอบเล่นเกมมากครับคุณทอมอภิชาติตลอดการเริ่มแข่งขัน พับจี มาคิดว่าแมตช์ไหนเป็นแมตช์แห่งความทรงจำที่ไม่เคยลืมและเป็นแมตช์ที่สนุกที่สุดสำหรับนะบอยก็แมตช์ที่บอกครับก็คือที่เป็นแชมป์ ซี นะครับแล้วก็แชมป์ประเทศในวันเดียวกันที่มันสนุกเพราะว่าตอนที่เราจะได้แชมป์ ซี วันแรกเราโดนนำไปประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย แต้มซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากๆที่เราจะสามารถกลับมาขึ้นนำและเป็นแชมป์ ซี ได้แต่เราทำได้ครับ จากน้องณัฐพลสุพรรณลักษณ์ถ้าน้าอยากขอบคุณใครสักคนที่มีส่วนร่วมในชีวิตน้าตั้งแต่เริ่มเล่นเกมแรกๆจนถึงทุกวันนี้มีใครมั่งครับสักสามคนแล้วอยากพูดอะไรกับเขาหรือท่านเหล่านั้นมั่งปลอที่ผมอยากถามคำถามนี้เพราะเคยดูคุยโม้เทปน้าแล้วมันเป็นแรงบันดาลใจในระดับหนึ่งเลยครับเพราะน้ามาได้ไกลจากที่เดิมสู้ต่อไปครับสามคนเหรอครับที่ที่ผมอยากจะพูดจริงๆใช่ไหมก็ถ้าให้สักสามคนมันคงจะมีไม่ถึงนะครับในมุมผมนะครับคือคนที่แบบสนับสนุนผมจริงก็จะเป็นแม่นะครับเป็นแม่เลยที่สนับสนุนแต่คือแม่จะมีบทบาทในช่วงหลังของชีวิตนะครับช่วงแรกๆทุกคนก็คือจะห้ามผมเล่นเกมหมดเลยก็มันเป็นปกติอยู่แล้วเนอะใครจะอยากให้เล่นเกมถูกว่าก็ต้องเรียนอะไรเงี้ยแต่แม่ไม่เคยห้ามเลยนะแล้วก็ให้เงินมาใช้อะไรเงี้ยช่วงแรกๆนะครับส่วนที่เหลือก็คงที่มันมีบทบาทกับชีวิตจริงๆก็คงไม่มีนะครับคงไม่มีนะครับก็คงเป็นเป็นแม่อย่างเดียวประมาณนั้นละกันคำถามจากน้องพลอยมาร์ทยูยิง ยุ่งยิ่งหยุงหยิงอะไรเนี่ยครับการเป็นนักแข่ง พับจี เหนื่อยมากไหมคะและต้องซ้อมวันละกี่ชั่วโมงก่อนแข่งถึงจะเก่งได้ขนาดนี้จริงๆมันไม่ใช่แค่ พับจี มันเป็นทุกเกมนะนะครับถามว่าเหนื่อยไหมมันก็อยู่ที่ว่าเราสนุกกับมันมากแค่ไหนเหนื่อยมันก็เหนื่อยแหละครับแต่ผมว่าพอเราสนุกอะความเหนื่อยมันจะลดน้อยลงหรือบางทีมันแทบจะไม่มีเลยนะครับแล้วปกติเวลาซ้อมพูดถึงเรื่องของการซ้อมนะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สี่ถึงแปด ชั่วโมงนะครับในเรื่องของการซ้อมนะหรือบางเกมก็อาจจะถึงสิบชั่วโมงประมาณนี้ครับมันก็เหนื่อยอยู่ครับน้องสุราสิทธิ์พัฒ อ่ะเอาตามนี้แล้วกันทำไมต้องเรียกน้าบอยว่าน้าครับแล้วน้าคิดยังไงคนที่เรียกน้าว่าน้าครับอ่าเริ่มต้นมามาจากไอ้ไกด์นะครับสวิตคือมันมีลุงคนนึงที่ขับวินมอเตอร์ไซค์มันเรียกว่าน้าดำมันก็เห็นผมแบบเหมือนคล้ายๆกันอะไรเงี้ยน้าดำน้าดำมันก็เรียกผมน้าดำมาตลอดนะครับแล้วถามว่าคิดยังไงกับคนที่เรียกว่าน้าไม่ได้คิดยังไงครับพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยได้คิดอะไรมากมายครับก็เรียกก็ได้อย่าเรียกไอ้ก็พอนะฮะน้องนพสินนะครับเชิญนกนะครับเวลาน้าเครียดๆมีวิธีแก้เครียดยังไงครับแล้วเวลามีคนมาด่ามาว่ารับมือยังอ๋อน้อยมากนะที่จะเครียดแต่ถามว่าวิธีแก้ยังไงมันก็เดี๋ยวมันก็หายไปเองก็ไปดูหนังไปดูคลิปไปดูอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็หายเองนะครับคลิป YouTube นะก็เวลามีคนมาด่ามาว่ารับมือยังไงครับวิธีรับมือที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือปล่อยมันไปครับอย่าไปสนใจครับคือปล่อยทิ้งไปเลยก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราแบบเราทำตัวอะไรอย่างเงี้ยครับวไลรัตน์ลูชิพันธ์ใช่ป่าวะ <laughs> Q แอนด์ เอ เริ่มมีขอบตาดำตั้งแต่เมื่อไหร่คะเรามีแผนจะทำให้หายไหมเจอครั้งแรกสมัยตัวเล็กๆแข่งเกมที่พารากอนตอนนั้นก็ดำมาแล้วโหคิดว่าตอนแรกอะยังไม่มีเลยนะคิดว่านั่นน่าจะมีช่วงประมาณอายุสิบห้าครับพี่โต้รุ่งมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับตั้งแต่ ห้าหก ขวบเคยโต้รุ่งนะแต่ไม่ได้บ่อยนะมาบ่อยช่วงอายุประมาณสิบถึงสิบห้าครับตอนนั้นคือบ่อยและถี่มากแล้วตอนแรกจำได้เลยว่าขอบตายังไม่ดำนะครับก็มารู้ตัวอีกทีนึงก็ดำไปแล้วส่วนถามว่ามีแผนจะทำให้หายไหมจริงๆก็เคยคิดนะครับว่าอยากทำให้มันหายนะครับให้มันดูดีขึ้นไปอย่างน้อยแบบเออเบ้าตาเราก็ไม่ลึกไม่ดำแต่ว่าสุดท้ายแล้วแม่งก็ยังเป็น signature เราอยู่ก็อนาคตเดี๋ยวว่ากันไม่รู้ว่าจะทำหรือเปล่านะครับจากมิสทีอาร์ดีนนะครับประเทศที่อยากไปที่สุดจริงๆมีหลายประเทศนะครับแต่ถ้าเกิดแบบอยากไปก็คงเป็นอังกฤษมั้งครับชอบอยู่เมืองฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยครับจากน้องเมคาสุวรรณวิสุทธ์นะครับพี่เริ่มเกมตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเอาที่จำความได้คือตอนอายุสี่ขวบครับเป็นเกมตลับแล้วก็มาจุดถึงจุดนี้ได้ยังไงก็ตอบไปแล้วนะครับจากน้องทา ทัศสิทธิ์ลาลีนะครับชอบเล่นเกมอะไรมากสุดสามเกมเอาตอนนี้นะ พับ จี Valorant Slam Dunk สามเกมนี้เอาตอนนี้เลยนะตอนนี้ครับสามเล่นอยู่สามเกมเป้าหมายลดน้ำหนักของน้าตั้งไว้กี่กิโลจริงๆน้ำหนักผมอยากจะได้สักเจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบห้านะครับน้ำหนักเพราะว่าผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามอยากได้ประมาณนั้นแล้วก็แบบฟิตเนสหุ่นๆ firm firm อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้จะเก้าสิบแล้วนะครับก็ยังลดไม่ได้ทีคือเคยลดลดมาถึงแปดสิบแล้วแม่งโควิดเนี่ยกลับไปเก้าสิบเนี่ยตอนนี้โควิดอีกแล้วไม่รู้จะไปร้อยหนึ่งเปล่าเนี่ย ในหนึ่งวันนะทำอะไรบ้างอะตื่นมาปุ๊บล้างหน้าแปรงฟัน stream stream เสร็จตัดคลิปดูหนังนอนเนี่ยครับประมาณนี้วนอยู่แค่นี้ครับคำถามต่อมานะคุณพาคิง ซี เอ็ม นะครับปลาคิง ซี เอ็ม นะครับอยากรู้ที่มาของชื่อไม่รู้จริงๆชื่อเนี้ยคือผมรู้แล้วมันคือการ์ตูนเว้ยแต่ว่าครั้งแรกเลยครับที่ผมตั้งชื่อนี้จริงๆนะคือตอนนั้นผมไปเล่น .A เล่นร้านเกมไงแล้วมันก็ตั้งชื่อนี้ไว้เว้ย MinORu ตั้งแบบนี้เลยแล้วผมไปเล่นผมก็โหดจัดเลยอู้เล่นยังโหดแล้ววันนั้นอ่ะเป็นครั้งแรกที่ผมสมัครเล่นเกม เอส เอฟ หนึ่ง ออนไลน์นะครับพอมันตั้งชื่อผมก็ไม่รู้เฮ้ยเอาชื่ออะไรวะเอ้ยชื่อนั้นดีกว่าวะเออเล่นแล้วโหดดีก็เลยตั้งนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เนี่ยครับเป็นที่มาของ MinORu ง่ายๆครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของชื่อนั้นใครเป็นคนตั้งนะจากน้องอมรเทพโอรจันนะครับเกมไหนที่น้าหมดเงินไปเยอะที่สุดครับ คิดว่าน่าจะเป็นมีสามเกมนะครับแล็กแล็กโมบายนะครับฟีฟ่าแล้วก็โลฮานคือสามเกมที่พูดมาเอาแบบว่าแยกกันนะส่วนใหญ่เกมไม่ต่ำไม่ต่ำกว่า สามแสน เลยนะครับหมดเยอะครับแต่ก็ได้ความสุขกลับมาแล้วก็เจ็บต่อไป มีความตั้งใจอะไรที่พี่ยังไม่ได้ทำในปีนี้และอนาคตพี่หวังจะทำมันหรือเปล่าอืมในปีนี้จริงๆก็ไม่แล้วครับตอนนี้คือทำหมดแล้วครับซื้อรถซื้อบ้านครบหมดแล้วก็อนาคตอาจจะมีอย่างอื่นที่อยากทำขึ้นมานะครับถ้าย้อนเวลาได้อยากแก้ไขช่วงเวลาไหนของชีวิตเพราะอะไร รู้สึกไม่อยากแก้เลยตอนนี้รู้สึกว่าที่ทำมาตอนนี้มันมันเราผ่านช่วงเวลาที่มันดีแล้วไม่ดีมาหมดแล้วก็ไม่ไม่ได้อยากแก้อะไรครับก็ผมว่าแบบนี้โอเคละย้อนได้ก็คงทำเหมือนเดิมครับ สำหรับน้าบอยเกมคืออะไรเกมก็คือเกมครับเล่นสนุกมีความสุขคลายเครียดนั่นแหละครับสำหรับผมแต่บางทีเล่นแล้วก็เครียดไม่รู้ทำไมเหมือนกันเพื่อนที่สนิทที่สุดในชีวิตคือใครครับคำถามนี้ตอบยากมากเอาจริงผมเป็นคนที่เพื่อนน้อยมากนะครับเพราะว่าพอมาอยู่คนเดียวเนอะพอเรามา stream อย่างเงี้ยมันก็อยู่แต่ในบ้านเพื่อนที่แบบสนิทจริงๆมันน้อยมากคงจะสนิทเท่าๆกันอะไรเงี้ยเอ้ยคนนี้คุยได้คนนั้นคุยได้อะไรประมาณนี้ครับปรัชญาอิ่มเนตรนะครับอายุเท่าไหร่อายุยี่สิบเก้าครับปีหน้าสามเนี่ยปีนี้คือสามสิบน้าบอยมี figure กี่ตัวครับตอนนี้ชอบตัวไหนมากสุดตอนนี้มีประมาณเกือบยี่สิบตัวนะครับถามว่าชอบตัวไหนที่สุดมีอยู่สองตัวที่ชอบเท่ากันนะครับณตอนนี้อาคาอินุนะครับตัวละประมาณ สองสาม หมื่นนะครับเป็นตัว limited แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวอาจารย์ของ Hunter x Hunter ที่เป็นหนวดแก่ๆเขาชื่อเลยนะอาจารย์เนเทโลเออเนเทโลนั่นแหละครับสองตัวนี้เวลานะเวลารู้สึกท้อนะทำยังไงครับเวลารู้สึกท้อไม่รู้ว่ะก็เริ่มใหม่อ่ะก็แบบท้อโอ้ท้อว่ะแล้วก็ refresh กลับมาไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงเออมันเป็นความรู้สึกอะนะอ่าน้องเก่งน้องเก่งจักริดพี่บอยเคยมีจุดที่อิ่มตัวกับความสำเร็จของตัวเองไหมครับพี่ถ้าพี่เคยถ้าเคยพี่จัดการมันยังไงครับกับการตั้งเป้าหมายใหม่ respect ครับพี่ชายเอ่อจุดอิ่มตัวพี่ยังไม่เคยอิ่มตัวความสำเร็จเลยพี่รู้สึกว่าพี่อยากอยากสำเร็จต่อไปเรื่อยๆพี่รู้สึกว่าแบบเอ้ยพอละแต่ไม่ได้อิ่มนะอยากเอาอันอื่นละคือมันเหมือนแบบเราต่อยอดความสำเร็จไปเรื่อยๆพอเราได้อันนี้ปุ๊บเราอยากได้มันอีกนะเราก็ทำมันอีกแต่แบบเฮ้ยรู้สึกว่าพอละแต่มันไม่ได้อิ่มอ่ะมันไม่ได้รู้สึกอิ่มถ้าให้แบบกลับไปเอาอีกอ่ะได้ไหมก็ได้เหมือนกันแต่มันไม่ได้รู้สึกอิ่มมันก็เหมือนแบบเราเปลี่ยนตั้งเป้าหมายไปเรื่อยๆแค่นั้นเองเลยมันไม่ได้ยากอะไรติดตามมาตั้งแต่นะยังไม่มีอะไรเลยปัจจุบันประสบความสำเร็จมากๆถ้าย้อนกลับไปดูตัวเองในวันเก่าๆรู้สึกยังไงบ้างครับแล้วทุกวันนี้รู้สึกยังไงบ้างแล้วแผนในอนาคตจะลงทุนธุรกิจอะไรบ้าง ตอบคำถามแผนในอนาคตก่อนไม่รู้จะลงทุนอะไรจริงๆครับผมก็ไม่ได้มีความสามารถทางด้านนี้นะครับถ้าย้อนกลับไปดูตัวเองในวันเก่าๆรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว่าตัวเองเก่งครับที่ผ่านมาถึงตรงนี้ได้นะครับแล้วทุกวันนี้รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว่าภูมิใจตัวเองมากๆครับนั่นแหละครับผมทำไมถึงเลือกเข้ามิตรพี่บาสชวนครับแค่นั้นเลยแล้วก็เข้าเพราะว่าสนิทกับพี่บาสครับ คิว แอนด์ เอ พี่บอยจากน้องโอตาคุตัวน้อยนะพี่บอยไปรู้จักกับพี่บาสได้ยังไงก็เราอยู่วงการเกมอะนะใครๆก็รู้จักพี่บาสนะครับที่แบบรู้จักกันจริงๆเกิดจากการที่เราอ่ะเป็นคนที่มีฝีมือว่าจะว่าผมขิงก็ได้อ่ะผมอย่างน้อยผมเล่นผมเล่นมีฝีมือพี่บาสเขารู้จักผมเพราะว่าผมอ่ะเล่น snipe แม่นระดับต้นๆของประเทศเลยแต่ว่าผมมารู้จักพี่บาสไม่แปลกเข้าใจไหมประมาณนั้นครับอยากถามพี่บอยว่ามุมมองในเรื่องความรักของพี่เป็นแบบไหนคะแล้วอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้ความรักไปได้ไกลครับปอเราจริงๆชอบคู่พี่กับพี่บอยมากเพราะดูเหมือนจะแข็งแข็งจะจริงๆอ่อนโยนต่อกันมากคือจริงๆในเรื่องของความรักจริงๆพี่ก็ไม่ได้เก่งเรื่องของความรักนะพี่ก็มองว่ามันก็คือความรักอะเออมันก็คือรักกันทั้งคู่ก็คือมันปรับตัวครับคือมันไม่มีใครหรอกครับที่จะยอมรับความเป็นเราได้ทั้งหมดนะเพราะมันก็จะต้องมีข้อดีข้อเสียนะครับแต่ถ้าเกิดใครโชคดีก็จะเจอแต่คนดีๆที่มันคู่กันนะครับแต่ส่วนใครส่วนใหญ่และกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็จะต้องมีข้อดีข้อเสียอยู่แล้วนะครับถ้าเราปรับตัวและรับข้อดีข้อเสียของกันและกันได้นะครับก็จะสามารถให้ชีวิตไปได้อย่างราบรื่นนะครับจุดเริ่มต้นของคนที่อยากเป็นสตรีมเมอร์แต่ไม่พร้อมในเรื่องของอุปกรณ์พี่บอยจะทำยังไงให้ตัวเราพร้อมและการ stream เรามีประสิทธิภาพได้ในระดับหนึ่งหรอครับแล้วแนวทางในการหาเงินมาพัฒนาช่วงแรกๆหรอครับคำถามที่ตอบง่ายมากนะครับถ้าไม่พร้อมอย่าเริ่มครับคือการที่จะเป็นสตรีมเมอร์มันไม่ได้ง่ายนะครับมันไม่ได้จะหารายได้ง่ายเฮ้ยเห็นคนนู้นเป็นเห็นคนนั้นเป็นมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหนึ่งคือเราต้องมีอุปกรณ์ก่อนนะครับเราต้องพร้อมนะครับก็ใช้หลายหมื่นอยู่นะครับคอมเครื่องหนึ่งจอหนึ่งแล้วก็กล้องนะครับสักตัวหนึ่งนะครับคือการที่ stream มีประสิทธิภาพอ่ะหนึ่งคือภาพต้องชัดต้องลื่นแล้วไม่กระตุกนะครับแล้วเราต้องมีความเป็นตัวเองและขายขายตัวเองได้นะครับแบบให้คนชอบเรานะครับแนวทางในการหาเงินมาพัฒนาช่วงแรกๆเกิดจากกลุ่มเป้าหมายคนดูล้วนๆเลยครับถ้าเกิดเราไม่มีคนดูเราไม่มีทางโตอยู่แล้วนะครับเราต้องมีคนดูเราก่อนนะครับแล้วทำไงถึงจะมีคนดูเราก็ต้องกลับมาเป็นข้อสองครับ stream เราต้องดีเราต้องขายตัวเองครับทำให้มันได้มากที่สุดถ้าไม่พร้อมอย่าครับวันแรกที่ stream และคอนเทนต์ในตอนนั้นครับจากน้องอภิเชษอภิเชษเดช <laughs> ชื่อเท่ว่ะ เอส เอฟ หนึ่ง ครับคอนเทนต์ในตอนนั้นก็แค่เล่นเกมครับแค่เล่นมันไปแค่นั้นเองก็ตามที่บอกครับว่าน้องๆอยากดูพี่เล่นแค่นั้นเลยจากพี่ท็อปนะครับนัทท็อปสิริวัฒนาชาตินะครับนี่ผมเพิ่งอ่านชื่อพี่เต็มๆครั้งแรกเลยนะปีหน้ามีอะไรที่ยังไม่ได้ทำในปีนี้แล้วยังอยากจะทำอยู่ไหมแล้วมองอนาคตกับ stream ไว้มากน้อยแค่ไหนในปีต่อๆไปตอบไปแล้วครับพี่คำถามนี้นะครับปีนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอยากจะทำอะไรนะครับส่วนเรื่องอนาคตผมก็คงจะ stream แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พยายามขยัน stream แล้วก็ผลิตคอนเทนต์เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆคำถามจากน้องพระวิรัตธนานิตนะครับน้องบีนะครับอะไรคือแรงบันดาลใจสมัยเด็กๆแรงบันดาลใจสมัยเด็กๆเกี่ยวน่าจะเกี่ยวกับการเล่นเกมอะนะไม่น่าจะเคยคำถามอื่นก็ ไม่รู้ดิสนุกเราทำอะไรเราสนุกเราก็มันเป็นแรงบันดาลใจมัน enjoy อะแต่ถ้าถามแบบเกี่ยวกับพวกเรื่องไอดอลหรือแบบแรงบันดาลใจจริงๆไม่มีครับไม่มีจริงจากน้องวีรชาติอยากถามว่าเราควรทำยังไงในการสร้างคนดูอะครับส่วนตัวผมพยายาม stream มาเกือบ สามสี่ ปีแล้วยังไม่มีคนดูแม้แต่คนเดียวเลยเลยไม่รู้ว่าควรจะเลิกหรือไปต่อดีผมรู้สึกว่าเหมือนความพยายามไม่มีที่ให้ทุกคนนะครับอันนี้คำถามที่ดีนะครับแล้วก็ผมจะตอบด้วยความสัตย์จริงจากใจผมเองเลยนะครับปัจจุบันสตรีมเมอร์นะครับค่อนข้างเยอะเยอะแบบเกลื่อนมากนะครับเกลื่อนมากๆนะครับแล้วถามว่าเราจะทำไงให้ประสบความสำเร็จผมมองว่าในโลกปัจจุบันนะครับคนดูส่วนใหญ่นะครับเขาจะติดตามสตรีมเมอร์ที่อยู่ top top อยู่แล้วแบบสมมุติว่าช่องไหนก็แล้วแต่คนดู สามสี่ พันเขาจะจะตามช่องนั้นซะส่วนใหญ่แล้วช่องย่อยๆออกมามันก็จะมีช่องอื่นที่เล็กกว่าเราอย่างเช่น สามพัน สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย มันก็ไปเรื่อยๆกว่าจะถึงเรามันน้อยมากนะครับวิธีการที่เราโปรโมทเราก็จะไปโปรโมทในกลุ่มใช่ไหมว่าแบบผม stream อยู่อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้คนที่เขาเล่นเกมกลุ่มๆนั้นน่ะส่วนใหญ่อะเขาก็จะติดตามสตรีมเมอร์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องยากมากครับที่จะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้แต่มันก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแต่อาจจะยากหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลาครับอันนี้นะอันนี้คือในมุมผมเลยนะครับสำหรับผมถ้าสมมติว่าผมเริ่มตอนนี้ผมก็คงดังยากมากแบบใครก็ไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับก็นั่นแหละครับประมาณนั้นน้องพิรนัทเป้นะครับจากใจ ไอ จี แอล พี่เคยไม่มั่นใจเวลาสั่งบ้างไหมครับถ้าเคยแก้ยังไงเคยไม่มั่นใจเคยครับแต่ว่าน้อยน้อยกว่าไม่เคยนะครับคือปกติส่วนใหญ่จะมั่นใจเว้ยมันจะพลาดยังไงก็คือเราแต่เรามั่นใจแต่ถามว่าเคยไม่มั่นใจไหมเคยครับวิธีแก้แก้ไงให้น้องช่วยคิดสมมุติเราไม่มั่นใจใช่เฮ้ยผมไม่มั่นใจเราเฮ้ยมึงช่วยกูหน่อยกูไม่ชัวร์เราให้คนในทีมช่วยครับแค่นั้นเลยครับง่ายๆจากน้องจักรพัฒน์นะครับพี่เป็น ซี อี โอ Twitch จริงเหรอครับจริงครับพี่เป็น ซี อี โอ จริงครับผม หยอก กิตติทัศน์นะครับพี่บอย stream แรกๆมีคนดูกี่คนถ้าเอาครั้งแรกเลยนะ สามสิบถึงห้าสิบ คนครับเพราะว่าพี่เล่น เอส เอฟ คนเขารู้จักแล้วเขา request มานะครับแต่หลังจากนั้นนะที่ไม่ได้เล่น เอส เอฟ ไปเล่นเกมอื่นครับคนดูหนึ่งครับหนึ่ง หนึ่งเลยอะเพราะว่าดูตัวเองนววิทย์ผังรักนะครับคำถามพี่บอยมี plan จะไปแข่งเกมอื่นไหมครับถ้าแบบไปแข่งจริงจังคงไม่มีนะครับเพราะว่าตอนนี้อายุเยอะแล้วแต่ถ้าไปแข่งขำๆอะไรเงี้ยมีโอกาสไหมก็มีโอกาสนะครับถ้าเกิดเกมที่เราเล่นมันมีแข่งอะไรเงี้ยครับโอเค เป็นคำถามที่ ไม่อยากตอบนะครับอ่าแต่เดี๋ยวเอามาตอบให้มันหน่อยเดี๋ยวมันน้อยใจนะครับก็จะเป็นจากน้องแมนนะครับอลงกรนะครับพี่รักผมไหมรักครับผมนะฮะน้องอาหารรักตัวเองแล้วก็แฟนตัวเองบ้างนะครับผมนะฮะคำถามต่อมาครับจากกตัญญูนะครับน้องพีของเรานะครับพี่ว่าผมร้องเพลงเพราะไหมครับอย่าร้องดีกว่าครับผมนะฮะแล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับจากน้องปริมคุงภัควุฒิปิ่นเวหานะครับเดี๋ยวนี้นะบอยยังเที่ยวมอนติคาโลอยู่ไหมครับเอ่อไม่ได้เที่ยวแล้วครับก็ตั้งแต่ปิมหยุดเที่ยวอ่ะพี่ก็หยุดตามปิมเลยนะครับแต่พี่ไม่รู้ว่าปิมไปที่ไหนต่อหรือเปล่านะถ้าไปก็อย่าลืม inbox มาด้วยนะครับน้อง โอเคครับคำถามทั้งหมดประมาณนี้แล้วกันผมว่าผมน่าจะตอบไปเยอะพอสมควรเลยนะเดี๋ยวน้องมันน่าจะคัดมาว่าประมาณนี้แล้วกันก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ส่งคำถาม คิว แอนด์ เอ มามีทั้งหมด สี่ร้อย คอมเมนต์นะครับที่ส่งมานะครับขอบคุณมากจริงๆนะเป็นครั้งแรกเลยที่เป็นทำ คิว แอนด์ เอ นะครับผมอาจจะแบบติดๆขัดๆหน่อยเพราะว่าครั้งแรกจริงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับหรือไป Follow ใน Twitch นะครับก็อย่าลืมนะครับผมติดตามผมด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะขอบคุณทุก Follow ทุก Subscribe นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ